สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เจี๊ยบนะคะ จะมาทิ่มน้ำชุบนะคะ ทิ่มน้ำชุบแบบฉบับคนใต้เลยนะ อันนี้มาดูใกล้ๆ นะคะ วัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ใส่รวมกันแล้วโคเลโคเลเลยนะคะ โคเลโคเลโคเลแบบนี้นะคะ ละเอียดมากละเอียดน้อยตามชอบเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่นี้นะคะ ของหรอยนะคะ เคยกะปิกุ้งแท้นะคะ ของฝากจากร้านอาหาร <coughs> โอ้ย ขอโทษ เอาสำลักไรนี่ ของฝากจากร้านอาหารรักไทยนะคะ โปรโมทร้านอาหารน้องสาวลาวเลยเรานะ ร้านอาหารรักไทยหรอย พี่น้องเออ อาหารไปแวะกินได้นะคะ อยู่ท่าหล้า นครศรีธรรมราชนะคะ โปรโมท โปรโมท ซูมใกล้ๆ หน่อยนะคะ นี่ร้านอาหารรักไทยไปแวะกินได้นะคะ ใครไปนครนะคะ อยู่ท่าหล้า ท่าศาลานะคะทุกคน วันนี้เอามาเป็นเมนูน้ำชุบนะคะ น้ำชุบนะคะ ที่มันแปลกวันนี้ที่อยากเอามาโชว์ก็คือนี่ เห็นไหมคะ น้ำส้มค่ะทุกคน เห็นไหมคะ สีส้มเลยค่ะ สีส้มนะคะ น้ำส้มนี้นะคะ บอกเลยนะคะ วันนี้เป็นเมนูแปลกนะคะ กินได้หรือว่าให้หมากินก็ไม่รู้นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะลองดูกันนะคะ เราจะทิ่มน้ำชุบแบบไม่ใส่ส้มนาวนะคะทุกคน แต่จะใส่น้ำส้มตัวนี้นะคะ น้ำส้มไรหรอ ส้มจี๊ดค่ะ ส้มจี๊ดนะคะ รับรองถ้าใครเคยกินจี๊ดจ๊าดส้มชือเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะไม่ไปทำน้ำผลไม้นะคะทุกคน เราจะมาทิ่มน้ำชุบนะคะ ใส่กันไปเลย พรวมไปเลยนะคะ แต่ไม่พรวมหมดนะคะ เดี๋ยวพรวมหน่อยๆ ก่อนนะคะ พรวมหน่อยๆ พรวมหน่อยๆ นะคะ อ้าว ทีนี้เราก็จะมาโคเล่ โคเล่นะคะ โคเล่เข้ากันนะคะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวว่าแล้วมาแลกันนะคะ ว่าเราจะกินได้ เราต้มหน่อไม้ไว้แล้วนะคะ ต้มหน่อไม้ไว้คอยน้ำชุบแล้วนะคะ แต่ทีนี้เราจะกินได้ไหม น้ำชุบนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่น้ำส้มจี๊ดนะคะ ไม่ใส่ส้มนาวนะคะทุกคน โอ้ย เกลือ ใส่ส้มจี๊ดนะคะ ใส่ส้มจี๊ด เปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะ ส้มจี๊ด เดี๋ยวใส่นิดนึง ใส่ทำพรือดีอะ เดี๋ยวโคเล่ โคเล่นะ เอามาชิมนิดนึง พี่หวานปันพรือ ยังไม่เปรี้ยว ใส่เลย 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 ทีนี้นะพี่น้อง สงสัยได้หมากิน <laughs> อย่าว่า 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 คนแลกิน คนแลกิน ของหรอยหมาได้กินน่ะ คนแลต้องได้กิน นะจ๊ะ นะจ๊ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน โคเล โคเล โคเลก่อน โคเล เทคนิคนะคะ โคเลถ้ามันแลว่ามันเปรี้ยวแล้ว ถึงมันยังแข็งไปนะคะ เอาน้ำต้มสุกมาใส่เลย บางสูตรก็ใส่น้ำปลา แต่เจี๊ยบไม่ใส่นะคะ น้ำปลานี่เค็มเคยแล้วนะ เค็มเคยพอแล้ว ต้องใส่น้ำปลาแล้ว ทีนี้นั่นแหละเหมือนที่ว่าเนี่ย ถ้าส้มมันยัง ใส่ส้มแล้วมันยังแห้งแต่เปรี้ยวได้ เราก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปเลย ทีนี้ถ้ามันคลุกคลิกพอ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำต้มสุกก็ได้ แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครนะคะทุกคน เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมนิดนะคะ ชิมนิด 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 เดี๋ยวชิมก่อน พันพรือ ต้องใส่ว่าที่ต้องใส่ส้มหมด ใส่เปรี้ยวไหม วัดดวงเลย ใส่เม็ดเลย เอา ใส่เม็ดเลยนะคะทุกคน โคเล โคเล และทีนี้โคเลแล้วเลย น้ำคล่องแคล่งเลยทีนี้ทุกคนเนอะ น้ำคล่องแคล่งเลย น้ำคล่องแคล่งเลย ไม่ต้องใช้น้ำเปล่าเลยทุกคน นี่นะคะ โคเล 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 รับรอง ใครที่เอาไปทำก็ได้นะ สูตรนี้นั้น ไม่ใช่ยอบ ไม่ใช่นั่นนะ ทำได้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนนะคะทุกคน ชิมก่อน ชิมก่อน ไอ้ ไรจะว่าหรอยพันนั้นนะนั้น หรอยจริง หรอยจัง หรอยจานนะคะทุกคนคะ ไอ้ ไม่ยอบสูตรเลยค่ะ ทำน้ำชุบเหมือนที่ทุกคนทำมาเลยค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากส้มนาวนะคะ มาใส่ส้มจี๊ดนะคะ คือเรื่องของเรื่องนั้น คือส้มนาวไม่มีกันนะทุกคนเด้อ ส้มนาวมีแต่ลูกอ่อนๆ นะ ถึงก็เลยส้มจี๊ดมันเต็มต้น เอามาใส่เสียเลย นั่น ว่างไปเลยทีนี้ ว่างเลย เดี๋ยว ได้หน่อไม้คอยอยู่เนี่ย หน่อไม้ต้มใบย่านาง หรือว่าต้มอะไรนะ บ้านเราเขาเรียกใบหรอยเลวอะ มันเขาเรียกหรอยเลวอะ ลืมมาทุกคนนะ นึกชื่อไม่ออกแล้ว มาอยู่นี่นานนะ ลืมภาษาบ้านแล้ว ใบหรอยเลวอะ ใครนึกออกบอกกันนะ ที่เขาเรียกย่านาง งั้นภาษาใต้เขาเรียกหรอยเลวอะ ลืม ลืม นึกไม่ออกทุกคน ไม่ค่อยได้เรียกอะ ใบหรอยเลวไม่รู้นั่นแหละ ใครนึกออกบอกกันนะ นะคะ เสร็จเรียบร้อย เอาถ้วยมาใส่แล้วทีนี้ ถ้วยอยู่ไหนแล้วอะ บ้านนี้ ถ้วยไม่รู้อยู่ไหนนะคะทุกคนจ้า เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้น้ำชุบหรอยๆ นะคะทุกคน น้ำชุบหรอยๆ จากน้ำส้มจี๊ดนะคะ ไปกินกับหน่อไม้ต้มย่านางนะคะทุกคน นั่นแหละ เสร็จเรียบร้อย หนึ่งมื้อ มื้อนี้ได้เมนูเด็ดๆ แล้วนะคะ น้ำชุบส้มจี๊ดนะคะทุกคน โอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะทุกคน นี่เห็นไหม อะไรเคเค อะไรเคเค เห็นไหมในช้อนนี้ หรอย มื้อนี้ไว้กินข้าวเป็นโคมนะคะ น้ำชุบส้มจี๊ด หรอย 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 คนไทยบอกว่าหรอย น้องจูนบอกว่าหรอย หรอยค่ะ หรอยแรงแกงวัว และทีนี้กินหน่อไม้กับน้ำชุบส้มจี๊ดทุกคน โอเค ขอบคุณมากค่ะ